มารวมตัวกันที่นี่นะครับ เพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิของเราให้เท่าเทียมไม่ใช่เหรอ เอาเห็นมันเหลืองๆก็เลยสงสัยเอาแม่สวัสดีครับ อ่ามันยังไม่ตื่น อ่าพี่เน่งสวัสดีครับ เน่งสวัสดีครับ เออแม่มีมีนี่ work เว้ยเออแม่ง่ายว่ะ อ่าทุกคนครับขอให้เตรียมตัวนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปสู่ที่ไหนวะเขาใหญ่อ่าโอเคไปเขาใหญ่กันครับ
เราไม่ใหญ่ครับ
อะไรนะครับ เราไม่ใหญ่ เอ้ย อย่าไปประกาศให้โลกรู้แบบนั้น นะสวัสดีครับ
คุณจะยืนรวมกัน เป็นวงกลมไม่ได้
นาฬิกาแม็กอยู่
เอาตึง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  ตึงนะครับทุกคนตื่นนะครับ
เสียงตื่นมากเลยอะตอน เสียงไม่ตื่น
สายแล้วครับ ตอนนี้ครับผมหลับครับ ไม่เตรียมครับผมไม่มี คาวบอยอยู่ที่ใจ
นี่จะไม่เจอตัวอิทธิของไทยแน่นอน
ผมจะไม่ใส่ชุดคาวบอยครับ
หายตัวลึกลับแน่นอน
โอ้ผิดคอนเซ็ปต์ ผมเป็นชุดหนังครับ ไม่ใส่อะไรเลยครับ
แล้วมีใครอยู่ครับ แม่พูดเบาๆ
เฮ้ย
ตื่นหรือยังครับ
ไปเหรอไปป่ะ
มา
มาแล้วมา บีบหน่อยดิ
เอฟเดินครับห้าสี่
อ่ะเดี๋ยวขอเงียบเสียงหน่อยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายครับ อ๋อเหรอ เอามาเบ๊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 
ไฟพร้อมครับ
เออซ้อนๆหน่อยลูก